ถ้าพูดถึงประเทศที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อนมากๆนะครับ แอฟริกาใต้นี่ต้องเป็นหนึ่งในชื่อแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงเลย แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ประเทศแบบนี้เขาจัดการกับปัญหาที่ละเอียดอ่อนอย่างเรื่องอาวุธปืนกันยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎหมายฉบับสำคัญที่พยายามจะสร้างสมดุลที่ว่ากันว่ายากที่สุด ระหว่างสิทธิส่วนบุคคลกับความปลอดภัยของสังคม นั่นก็คือพระราชบัญญัติควบคุมอาวุธปืนครับ นี่เลยครับ หน้าตาของเอกสารที่เราจะมาว่ากันในวันนี้ พระราชบัญญัติควบคุมอาวุธปืนปี 2000 ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่กระดาษปึกหนึ่งนะครับ แต่มันคือรากฐานที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการควบคุมปืนของทั้งประเทศแอฟริกาใต้ไปเลย จุดที่ผมว่าน่าทึ่งมากๆของกฎหมายฉบับนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ คือเขาไม่ได้เปิดหัวมาด้วยการสั่งห้าม หรือข้อบังคับต่างๆ แต่เริ่มด้วยการยอมรับสิทธิขั้นพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ นั่นก็คือสิทธิในการมีชีวิตและความปลอดภัย ซึ่งพูดแค่เนี้ยมันบอกเราทุกอย่างเลยครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยมีชีวิตของผู้คนเป็นเดิมพัน และเพื่อที่จะทำความเข้าใจกฎหมายที่ซับซ้อนฉบับนี้นะครับ เราจะค่อยๆ แกะไปทีละประเด็นกันตั้งแต่ที่มาที่ไปของมัน แล้วถ้าเป็นคนธรรมดาต้องทำยังไง การควบคุมทั้งระบบเป็นแบบไหน ไปจนถึงบทลงโทษแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดของระบบนี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยทำไมกฎหมายฉบับนี้ถึงต้องเกิดขึ้นมา มันมีวิกฤตอะไรที่ทำให้แอฟริกาใต้ต้องลุกขึ้นมาปฏิรูปเรื่องปืนกันครั้งใหญ่ขนาดนี้ เป้าหมายของกฎหมายนี้ชัดเจนมากเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่การควบคุมปืน แต่คือการปกป้องชีวิตคน ป้องกันอาชญากรรม และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการสร้างระบบขึ้นมา เพื่อให้แน่ใจว่าปืนจะไม่ตกไปอยู่ในมือของคนผิด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่การออกใบอนุญาตให้ใครสักคนเยอะเลยครับ เอาล่ะ พอเรารู้ที่มาที่ไปกันแล้ว ทีนี้มาลองมองในมุมของคนธรรมดาทั่วไปกันบ้างดีกว่า สมมุติว่าเราอยากจะมีปืนสักกระบอกในแอฟริกาใต้เนี่ย มันต้องผ่านอะไรบ้าง บอกได้เลยครับว่าเส้นทางนี้ไม่หมูแน่นอน หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือเขาแยกกระบวนการเป็น2ส่วนชัดเจนมาก ขั้นแรกคุณต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่า เป็นคนที่มีความสามารถและเหมาะสมที่จะมีปืนหรือเปล่า ผ่านสิ่งที่เรียกว่าใบรับรองความสามารถ พอผ่านด่านนี้แล้วเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์ไปขอใบอนุญาตสำหรับปืนแต่ละกระบอกได้ พูดง่ายๆก็คือเขาคัดคนก่อนที่จะให้ไปคุมปืนครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วคนแบบไหนล่ะ ที่จะถูกปฏิเสธตั้งแต่ด่านแรกเลย กฎหมายนี้เขาวางเกณฑ์ไว้เข้มงวดมากนะครับ เพื่อคัดกรองคนที่ไม่เหมาะสมออกไป ซึ่งมันลึกซึ้งกว่าแค่การเช็คประวัติอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาเยอะเลย ดูสิครับ กฎหมายเนี่ยมองลึกลงไปถึงตัวตนของคนคนนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจ ประวัติการใช้ความรุนแรง หรือแม้กระทั่งปัญหาการใช้สารเสพติด ปัจจัยพวกนี้เนี่ยล้วนเป็นสัญญาณอันตรายที่ทำให้คนคนนั้นถูกตัดสิทธิ์ทันทีตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องอายุใบอนุญาตกันบ้าง จะเห็นเลยว่ามันมีอายุไม่เท่ากันนะครับ อย่างถ้าเป็นปืนเพื่อป้องกันตัวทั่วไปเนี่ยจะมีอายุแค่ 5 ปี แต่ถ้าเป็นปืนสำหรับล่าสัตว์หรือว่ายิงปืนกีฬาจะอยู่ได้นานถึง 10 ปีเลย ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยครับว่ากฎหมายมองระดับความเสี่ยงในการใช้งานที่แตกต่างกัน เอาละครับ คราวนี้เราจะซูมเอาท์ออกมาจากเรื่องของคนทั่วไปกันบ้าง แล้วมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นนั่นก็คือ ทั้งระบบที่ควบคุมชีวิตของปืนทุกกระบอกในประเทศ ตั้งแต่มันถูกผลิตขึ้นมา จนไปถึงมือของผู้ซื้อเลยครับ กฎหมายฉบับนี้คือควบคุมทุกข้อต่อในห่วงโซ่นี้จริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า โรงงานผลิต ช่างซ่อมปืน หรือคนนำเข้าส่งออก ทุกคนในวงการนี้ต้องมีใบอนุญาต ต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ทุกการเคลื่อนไหวของปืนจะต้องถูกบันทึก และส่งข้อมูลเข้าฐานข้อมูลกลางของรัฐ มันเหมือนมี CCTV จับตาดูปืนทุกกระบอกอยู่ตลอดเวลาเลยครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งหัวใจสำคัญเลยครับ กฎหมายเขาขีดเส้นแบ่งชัดเจนมาก ระหว่างปืน 2 ประเภท คือปืนต้องห้าม อย่างเช่นพวกปืนกล ปืนอัตโนมัติ ที่โดยหลักการแล้วคือห้ามประชาชนมีเด็ดขาด กับอีกประเภทคือ ปืนที่ถูกจำกัด อย่างเช่น ปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติ ที่ถึงแม้จะขอได้นะ แต่เงื่อนไขก็เข้มงวดสุดๆ อย่างเช่นมีไว้ป้องกันตัวเองได้แค่กระบอกเดียวเท่านั้น มีกฎแล้วก็ต้องมีคนบังคับใช้ถูกไหมครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่ากฎหมายฉบับนี้เขามีเขี้ยวเล็บที่คมแค่ไหน แล้วถ้าใครคิดจะลองดีจะต้องเจอกับอะไรบ้าง นี่แหละครับคืออำนาจที่ทำให้กฎหมายนี้มันศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ตำรวจสามารถขอดูใบอนุญาตได้ทุกเมื่อเลย ถ้าพบว่าใครมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ก็สามารถยึดปืนได้ทันที หรือแม้กระทั่งการเข้าตรวจค้นร้านค้าปืน ทั้งหมดนี้คือกลไกที่ทำให้การควบคุมมันเกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือบนกระดาษครับ และถ้าอยากรู้ว่ากฎหมายนี้เอาจริงแค่ไหน ให้ดูที่ตัวเลขนี้ครับ 25 ปี นี่คือโทษจำคุกสูงสุดนะครับ แค่มีปืนต้องห้ามไว้ในครอบครอง ไม่ต้องเอาไปก่อเหตุด้วยซ้ำ นี่คือการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดจากรัฐเลยครับว่าการฝ่าฝืนกฎข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะนำชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมาประกอบร่างให้เห็นเป็นภาพใหญ่ ว่าทั้งหมดนี้มันรวมกันแล้วสร้างระบบแห่งการควบคุมที่ครอบคลุมทั้งประเทศขึ้นมาได้ยังไง หัวใจของระบบทั้งหมดนี้อยู่ที่ทะเบียนอาวุธปืนกลางนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเป็นสมองกลขนาดใหญ่ที่เก็บข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ ทั้งข้อมูลคน ข้อมูลธุรกิจ และข้อมูลปืนทุกกระบอกทำให้รัฐสามารถติดตามได้ว่าปืนกระบอกไหนอยู่กับใคร และเคยผ่านมือใครมาบ้าง มันคือระบบที่ทำให้ไม่มีปืนกระบอกไหนหลุดลอดสายตาไปได้เลย โดยสรุปแล้วนะครับ พระราชบัญญัติควบคุมอาวุธปืนของแอฟริกาใต้ ก็เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวขนาดใหญ่เลย ที่ถูกออกแบบมาอย่างละเอียดมากๆ เพื่อเป้าหมายเดียว นั่นก็คือความปลอดภัยของสังคม มันถูกสร้างขึ้นจากกฎเกณฑ์ทีละข้อ ทีละข้อ จนกลายเป็นระบบที่ซับซ้อนและทรงพลัง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับว่า ระบบที่ถูกออกแบบมาอย่างรัดกุมขนาดนี้ จะสามารถสร้างสมดุลที่แท้จริงระหว่างสิทธิของบุคคล และความปลอดภัยของสังคมได้สำเร็จจริงหรือไม่